สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากทางช่องรุ่งเรืองชาแนลสองห้าหนึ่งสาม วันนี้เราก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์และเหรียญห้าสิบสตางค์ ไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลก ดูเพียงแค่ปีพศ ปีพศอะไรนั้นเชิญแอดมินวุฒินันท์ให้รายละเอียดต่อไปนะคะ
ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องรุ่งเรืองชาแนลนะครับ สองห้าหนึ่งสาม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี บี หกสิบสาม บี หกสิบสี่ บี หกสิบห้า บี หกสิบหก บี หกสิบเจ็ด บี หกสิบแปด บี หกสิบเก้า บี เจ็ดสิบ บี เจ็ดสิบเอ็ด และ บี เจ็ดสิบสอง นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญนะครับตามที่เราต้องการนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับและไม่เสียโอกาส นะครับเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ จะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะฮะ แล้วต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ นะ ที่ติดตามทางช่องรุ่งเรืองชาแนลสองห้าหนึ่งสามและทางช่องธนพัฒน์ชาแนลนะครับทั้งสองช่องนะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำสินค้าวันนี้นะครับ นะ สินค้าวันนี้นะครับ ที่เรามาแนะนำนะครับ นะก็คือแม่อ่าน้ำปลาร้าแม่น้องดิวนะฮะน้ำปลาร้าแม่น้องดิวนะครับ นะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมีใบอนุญาตนะครับจากอย.นะครับนะ นะครับและมีตาฮาลาลนะครับนะ มุสลิมนะ นะรับประทานได้นะครับ นะฮะ นะครับ ผ่าน การตรวจจากคณะกรรมการนะครับอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับนะ นะมีตาล้านรับรองนะครับ นะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับสะอาดนะครับถูกหลักอนามัยนะครับ นะ เป็นน้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับน้ำปลาร้าปรุงสุกนะครับสามารถคลุกข้าวกินได้เลยนะครับ นะขนาดนะครับ ที่เราผลิตนะครับสี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับต่อหนึ่งขวดนะครับ เราขายขวดละยี่สิบห้าบาทนะครับ นะถ้ายกโหลโหลละ สองร้อยสี่สิบบาทตก ขวดละยี่สิบบาทนะครับ นะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจนะครับหรืออยากจะเป็นตัวแทน จำหน่ายนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่นะครับหก ศูนย์ หนึ่งนะครับ เก้า แปด ศูนย์ เจ็ดนะครับ นะเราส่งทั่วไทยนะครับ นะ และขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่อุดหนุนนะครับ นะในด้านน้ำปลาร้าของเรานะครับ มามากมายนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับที่นิยมเล่นหานะครับ นะและมีราคาประเภทเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ นะฮะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเล็กนะครับ นะ นะครับ ที่มีคุณลักษณะพิเศษนะครับ นะก็คือนะด้านหัวด้านก้อยนะครับ หันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ จะเรียกกันว่านะครับเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรง ปกติธรรมดาแล้วนะครับ นะ เหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับทุกชนิดนะฮะเหรียญหมุนเวียนทุกไปทุกชนิดทุกราคานะครับ ด้านหัวด้านก้อยจะหันสลับกันนะครับ แต่เหรียญเหรียญนี้นะครับด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นที่นิยมเล่นหาและมีราคานะครับและควรเก็บสะสมนะครับ นะ และอีกหนึ่งประเภทนะครับ เหรียญวาระนะครับเหรียญวาระทั่วไปนะครับ นะจะแนะนำให้ฟังนะครับ เหรียญวาระทั่วไปปกติธรรมดาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญโอลิมปิกนะครับ นะฮะเหรียญเอเชียนเกมนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ ด้านหัวด้านก้อยจะหันขึ้นทิศทางเดียวกัน นะครับถ้าหันสลับกันนะครับ นะสำหรับเหรียญวาระนะครับถ้าหันสลับกันเมื่อไหร่ก็มีราคาเช่นกัน นะครับ นะ เหรียญหมุนเวียนทั่วไปคือเหรียญอะไรครับเหรียญที่เราจับจ่ายใช้สอยทั่วไปทุกวันนี้นะครับทุกชนิดราคานะครับด้านหัวด้านก้อยปกติธรรมดาแล้วจะหัน สลับกันนะครับถ้าหันขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับก็มีราคานะครับ ครับมาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เหรียญแรกนะครับเหรียญห้าสิบตังค์ที่เราประกาศรับซื้อนะครับ ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ นะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เราให้ราคานะครับนะฮะตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทนะครับถึงสามร้อยบาท นะครับ นะฮะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะฮะ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับเราให้สามร้อยบาทนะครับ ครับมาดูเหรียญห้าสิบอีกหนึ่งเหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ นะฮะ เราให้ราคานะครับตั้งแต่ สามพัน นะครับถึง แปดพัน บาท นะครับถึง แปดพัน บาท นะครับ นะฮะ ถ้ามีแพ็คนะครับรวมแพ็คเลยนะครับมีแพ็กเกจนะครับ รับไปเลยนะครับ แปดพัน บาท นะ นะ นะครับถ้าสภาพสมบูรณ์นะครับอาจจะถึง หมื่น บาทนะครับ นะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ นะถ้ามีอุปกรณ์ครบนะครับเราให้เลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครับมาดูสำหรับมาดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กันบ้างที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะครับเหรียญแรกนะครับก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองนะครับ นะฮะปีสี่สอง นะครับ เราให้ราคาตั้งแต่ สามพัน นะครับ นะถึง แปดพัน บาทเช่นกันนะครับ นะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพ นะฮะ ถ้ามาเป็นแพ็คนะครับถ้ามาเป็นแพ็คนะครับ นะฮะเหรียญชุดนะครับ นะฮะรับไปเลยนะครับ แปดพัน บาทนะครับ นะฮะ ครับแล้วเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่เราประกาศรับซื้อนะครับ นะ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ นะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ราคาขั้นต่ำนะครับเราให้ตั้งแต่สามร้อย อ่า สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับ ถึง แปดพัน บาทเช่นกันนะครับถึง แปดพัน บาทเช่นกันนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นเหรียญชุดนะฮะรับไปเลยนะครับ แปดพัน บาทนะครับ นะฮะ อุปกรณ์ครบนะครับ นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ